นคทุกอันนี้รูปที่ที่บ้านเนี้ยร้านเนี้ยวาดเองหมดเลยนะครับอีกรอบนึงอร่อยจริงทุกคนนี้ไม่ได้ปรุงเลยนะครับอ,อันนี้เป็นแบบทะเลพิเศษตรงนี้ทุกคนนะทะเลพิเศษส่วน รวมมิตรลวกแปดสิบบาทรวมมิตรลวกอันนี้จานนี้เดี๋ยวกินให้ดูทุกคนมีแมงกะพรุนน้ำยินม,นนนะม,มจากอปอนอาปาอื้อหือ คนนะฮะน้ำจิ้มลวกจิ้มลวกนะครับทุอันนี้เป็นแบบรวมนะฮะเป็นน้ำจิ้มซีฟูดได้แรงอกมากเลยอ่ะซ้อนอร่อยจริง สุดเยะ่ะน้ำเต็ดขูวยอันนี้ร้าเนเต็มตะวฟูปาแตกนะทุกคนดูเมนูชัดๆช,ชอบมุมไหนที่เาวาดเองนะทุกคน ว่าสีคดเลยคนเริ่มออกไปบ้างแล้วดูับนะ,นะดูตรงแยกลำตางเวียงทองนะทุกคน,นเราจะทยอยลงคลิปดีๆนะทุกคนจ๋าอ,อร่อยมาก เยอะมากทุกคนคุ้มค่านะอิ่มไปทั้งวันเลยจ้ะมีกุ้งเป็นตัวตัวอร่อยมากทุกคนแล้วย็นนี้จะไปกินบุฟเฟ่ไหวไหมทุกคนอีตอน ทั้งช่องของเราจะเป็นช่องที่เอาสิ่งดีๆมาฝากนะไม่ตัดต่อใดๆนะครับจริงใจไม่กิ่งโจ้กันไปเลยจ้ะเรียบง่ายนะครับอะไรดีเราก็บอกว่าดีอร่อยทุกคนททำไงดีอะ่ะอร่อยแบบนี้ทำไงดีอะ่ะ นะครับกินสลับกันไปมาแมงกับคุณสุดยอดอ่ะป้อนอืป้อน,ออนอสุดยอดประเจ้าช่วยกล้วยทอด ติดตามคลิปต่อไปนะครับ